กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลุยเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับก่อนจะเริ่มคลิปหน่อยละกัน นะครับผมกดกันหรือยังนะถ้ากดกันเรียบร้อยเนี่ยก็ขอบพระคุณมากเลยครับผมอ่ะโอเคนะครับตรงนี้จะเป็นประกาศนะครับผมสำหรับใครที่ถามว่าโค้ดอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ตรงประกาศตรงนี้เลยนะโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาลุย Free Fire นะครับอ่ะก็ อันนี้เป็นชุดนารูโตะนะครับส่วนตัวนี้เป็น skin หมัดนะครับตัวนี้เป็นบาวันนะกำทอง นะครับ อัพเวล7นะหมวก F หัวเล็กนันล็อกปักธงกางเกงนอน รวมสักชาย ของแล F แลกปักธงใหม่ นะตรงนี้เป็นปกสวนนะครับผมก็คิสเนะเล็กคูนนันดิสโก้อะไรพวกนี้ นะครับผมโบนวอลซัมอะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เป็น Free Fire นะโอเคแล้วก็วันนี้นะครับผมจะเป็น F แลกนะครับ โอเค อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปเข้าจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ผมเข้าเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม เอาเลยครับผมก็เข้าได้จริงนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว นะครับโอเคนะก็นี่เลยนะครับผมหมวก F นะครับผมเป็น F แท้นะครับผมไม่ได้เห็นมาหลาย part แล้วนะครับก็หมวก F แท้นะครับเล็กนาล็อกครับผมตัวนี้ก็เป็นเสื้อไก่ นะครับไม่ใช่เสื้อแบบไม่ใช่เสื้อกากนะเป็นเสื้อรูปไก่เฉยๆนะครับผมแต่ว่าเป็นเสื้อแลนะโอเคนะแล้วก็เป็นกางเกงนอนครับผมนี่มี skin หมัดไฟมาด้วยนะครับนี่อย่างตึงเลยนะครับผมตึงจน คือไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนะครับผมคือโคตรตึงนะครับโอเคนะก็เดี๋ยวดูท่าทางกันดีกว่านะครับผมก็ในท่าทางนะครับผมจะมีเป็น มีท่าไก่ แล้วก็จะมีเป็นท่าเวล7นะครับนี่1 2 3นะครับผมแล้วก็มีอัพเวล8มานะฮะแล้วก็จะมีท่าประมาณนี้นะครับโอเคนะครับตัวนี้เป็นท่ากลางปีกครับผมจะกดเลยนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาเป็นท่าไก่ นะครับนี่ท่าไก่อันนี้ก็ เอาไว้แอคนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นท่าเวล7นะครับผมเป็นท่า M4 นะครับนี่ก็จะแบบ อย่างเท่อย่างอลังการเลยนะครับสำหรับท่านี้นะโอเคตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมท่าสกานะครับผมมาบ่อยมาหลาย part นะครับผมท่านผู้ชมก็คุ้นเคยกัน นะครับโอเคนะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าทอมสันนะครับทอมสันเนี่ยหลังๆก็เห็นบ่อย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ออกไปตึงๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับทอมสันนะโอ้ยคอมกระตุกเฮ้ย เอาดีคอมผมพังเลยนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้ามันกระตุกนะท่านผู้ชมครับโอเคนะครับผมตัวนี้เป็นท่าซองแดงแมงป่อง นะครับผมตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเวล8หรือเปล่านะครับแต่ว่าไอดีตึงขนาดนี้ก็น่าจะเวล8 นะครับโอเคนะผมแล้วมากันที่ท่าสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้เป็นท่าตีลังกานอน นะครับผมมีหมอนมาด้วยนะฮะประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มารับชมก่อนใคร นะครับโอเค part นี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม